มีลำคอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้อยู่ที่ พูม่าคาเฟ่
ต้มปลา
อยู่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับ
งามเนาะ
คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นครับ
เนี่ย
ข้างในร้านเพิ่นเฮ็ดแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยเนาะ
ต้มปลามันขนาดนี้เนี่ย
บ่ฮู้ว่าปลางามๆแบบนี้
เฮ้ยแต่เขากินนะ
ปลางามๆแบบนี้แหละเวลามันนั่นน่ะมันแซ่บบ่ฮึ
เขากินได้นะ
ครับ
บ่
ปลาเนี่ยเขาว่าแซ่บหลายปลาอย่างกับปลาซ็อกเกอร์เลยที
ปลาซักเกอร์
เมื่อเห็น
ซักเกอร์ต้อง
ที่เห็นเขาเผากินอยู่อย่างก็
เผา
อ๋อ
พวกประมอดเผากินเมื่อนั้น
แต่ว่า
ปากปากดูดดูด
บ่ฮู้ว่างามๆแบบนี้นี่
เอา
ผู้ใด
อย่าไปเห็นมัน
ผู้ใดเคยอันนั้นแหน่ว่าเฮ็ดกับข้าว
เออลองกิน
เนี่ยไอเอ็ดดี้ลงคลองอยู่เนี่ยวันเนี้ย
เฮ็ดเป็น
เอาไหมดูเอาไหม
เห็นโพสต์อยู่ มันลงคลอง
เอามันก็หาเสย เอามันนึกว่าอาหาร
บรรยากาศดีเลยครับมื้อนี้ ลมเย็นสบายเลย
โอ้มันตอดมือ
มันนึกว่าอาหารค่ะ
คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ฟามู เอ้า ฟามูบอกว่าแม่นพูม่า อ่านผิดบ่
<laughs> ผู้มา
ฟามูคาเฟ่
ผู้มา
ฟามูสลับชื่อกันตัว ฟามูคาเฟ่ครับ เป็น สไตล์ญี่ปุ่นครับ บรรยากาศดีอีหลีครับ ข้างๆเป็น ป่าเขา ลมพัดตลอดครับ
คนในไทย
บรรยากาศญี่ปุ่น ที่สุพรรณบุรี ฝั่งพู้นก็ เขียวขจีเลย
เพื่อนโต๊ะอย่างไร
โต๊ะแบบนั่งเขาเอิ้นโต๊ะอิหยังนะ
นั่งแบบญี่ปุ่นเนาะ เขาเอื้อนอย่างนี้ ถ้าเป็นทางเหนือเขาเอื้อนขันโตกดิ นี่ เบาะญี่ปุ่น
นั่งโต๊ะนี้บ่
นี่ก็ได้นี่
บ่
โอ้
โอ้นี่โต๊ะแบบญี่ปุ่น สไตล์ญี่ปุ่นเลยครับ นั่งโต๊ะนี่แหละ ข้างๆบรรยากาศเป็นป่าเขาเลย ทุ่งนาป่าข้าว สไตล์ญี่ปุ่น
นั่ง
เอานอนเล่นอยู่นี่บ่ได้บ่ฮะ
ยังวะ
เขาบ่ว่าหยังเนาะ
บ่เดียว
ว่า
บ่ว่าดอกเขาก็มาพักผ่อนกินกาแฟเนาะ
เอาจากนี้ไปงานจากกิโล
สิ
บ่ไกลดอก
สิบกิโลไปเลย
ประมาณนั้นแหละ
พ่อเสื้อเขายังเป็นสถานที่ที่ไหน
วัดดอนคาครับมื้อแลง
เขาจะเห็นเดินเสา
มื้อแลงต้อง sound check เพลงอันนั้นบ่ เอามาแถวนี้เป็น ลูกทุ่งต้องเอา sound check ลูกทุ่งบ่
ชอบบ่ได้แล้วลูกทุ่งตีลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์
ไม่ลิขสิทธิ์ก็เจ้าแห้ง
บ่ ดินแดนแห่ง หมอลำอ้วนลูกทุ่งดังๆหลายคนครับ
แม่พุ่มพวงก็อยู่นี่บ่
เดี๋ยวนี้เป็นปูนมี
อยู่นี่ พุ่มพวงดวงจันทร์ศรเพชร สายัณห์สัญญาเสรีรุ่งสว่าง
บ่พวกลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตกับแอดคาราบาว ตูนบอดี้สแลม
เป็นเดินปูน
มีหลายเด้
ต้องซอยแจ้งอยู่บ่เป็นแนวนี้
อยู่นี่
ยังวะ
เห็นเจ้าภาพบอกหกโมงเช้านี่
ใช่ไหมครับ
ใช่เห็นคุยกับพ่อยุทธเมื่อวานอ่ะ
ถึงเช้าได้อยู่เหรอ
แต่แถวนี้มันก็เป็นเขตนอก
แต่ว่าให้เบาเสียงลง ผมก็ยังงง
เขต เขตนอกๆแน่
จะให้เล่นซอดแจ้งแต่เบาเสียงลง
โอ้ยมันก็บ่ม่วนแล้ว
มันจะไปม่วนจังได
แล้วม่วนจั่งซี้
สุดยอดของบรรยากาศครับ ศิลปิน
เสร็จแล้วแม่แม่บี
จ้าเสร็จแล้วเราก็บอก
ศิลปินดัง
แบบเดิมมีไหมครับพี่ต่อย
ชีสเสร็จแล้ว
ๆระดับลูกทุ่งเมืองไทยก็ อยู่นี่แหละครับสุพรรณบุรี หลายๆท่าน เป็นหยังนักร้องลูกทุ่งดังๆมันก็อยู่นี่หลายเนาะแต่ก่อนเนาะ สุพรรณบุรีนี่
สุพรรณบุรีอัน ดนตรีอะนะเขาเจ้ามาฟังแต่เพลงดนตรีพวก
บอกมันเป็นลูกทุ่งแต่ก่อนลูกทุ่งดังๆเกิดจาก
มีรถแห่บ่ทาง
ระดับตำนานน่ะอยู่นี่แหละ
น้องขอโทรศัพท์ ทางนี้มีรถแห่บ่
รถแห่มันก็ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนทาง
บ่บ่
เสร็จแล้ว
อีสาน
มันคนละสไตล์กัน
ได้แบบว่าไหม
แห่แห่อย่าง
เป็นยังไงอะพ่อ
นั่งนี่หรือนั่งพูด
คนละสไตล์กันเนาะพ่อภัทรวุฒิ
คนละสไตล์
ครับ
แต่ก็มีบ้างแต่มันก็ไม่เยอะรถแห่แบบ เป็นรถบัสรถหกล้อก็มี
เพราะว่าพ่อภัทรวุฒิเพิ่นอยู่เมืองกาญกับสุพรรณกับกาญกะ
แต่รถแห่ส่วนมากก็จะเป็นพวกแห่นาคอ่ะ
เป็นเขตติดต่อ
ตอนนี้มีแต่แบบนี้
แต่เล่นดนตรีสด
อ๋อเป็นเหมือนรถไอ้นั่นเหรอ
แห่นาคแห่ขันหมากอะไรนะเล่นดนตรีสดเป็นรถเข็น
เข็นเอา
ขบวนอ่าใช่เป็นลำโพงตู้ใหญ่อ่ะ เดี๋ยวพ่อให้ดู
อ๋อที่ว่าแดนเซอร์เขาใส่โป๊ะๆแล้วเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
อ่ะอันอันนั้นวง เป็นวงดนตรีเทอร์โบกับไอ้นี่ไงพี่หมีพี่พี่หมีอะไรที่ว่าตีกลองนั่นน่ะอยู่ทางนี้แหละแถวชัยนาทเนี่ย
วง วงดนตรีครับภาคกลาง มีต้นโพธิ์น่ะบ่ที่ตีกลองน่ะ
นี่นั่นแหละ
นี่เหรออยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
เลยไปอีกจังหวัดหนึ่งชัยนาท
<laughs> พอภัทรวุฒิเรายังจำได้เลยพี่หมีอะไรที่ตีกลองเราอะ
ที่ที่ตีกลอง
อ่าคนตัวใหญ่ๆนะ
ชุดที่ กับแตกๆอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ
นั่นล่ะพี่หมีต้นโพธิ์นั่นล่ะที่บอดบอดเพิ่นตั้งฉายาให้
พนนท์ ไออยู่วงเทอร์โบหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ
วงวาเลนไทน์บ่แม่นบ่
อ่าอ่าวาเลนไทน์หรือเทอร์โบนี่แหละผมจำไม่ได้
เมื่อคืนนี้ก็ผ่านมาเห็นอยู่เล่นอยู่วาเลนไทน์อยู่รอทาง
เอาเขาจะเห็นปะ
ขี่ผ่านอยู่เด้เมื่อคืน ส่วนมากภาคกลางเพิ่นสิวงนี่ล่ะเพิ่นเล่นอยู่แถวนี้ แถวอ่างทองแถว
เดี๋ยวบอกเขาเข้าสายให้
ภาคกลางส่วนมากจะเป็นสตริงมากเยอะ
ใช่สตริงบวกลูกทุ่ง
สตริงแล้วก็ลูกทุ่ง ใช่
สตริงบวกลูกทุ่ง หมอลำเขาสิบ่ค่อยร้องดอก
แต่ว่าเบิ่งในคลิป
ก็มีก็มีบ้าง
เพิ่นขายบัตรได้หลายแล้วเด้
ฮะ
เพิ่นขายบัตรล่วงหน้าได้หลายแล้ว
เพิ่นว่าขายได้ห้าพันนี่
ห้าพันนี่บ่น้อยเด้
เพิ่นขายบัตรแข่งไปแล้วห้าพันนะตอนเนี้ยที่ได้ข่าวอยู่อะ
บัตรแข็งสองร้อย
รอแบบตู้เก่าเนาะ
ไปสองร้อยได้ห้าพันใบแล้ว
สองร้อยคูณห้าพัน
สดร้อนของลูกสาวหญิง
ไปเถอะ
ก็ได้เป็นล้านตัว
โอ้ร้านที่อาร์ตบอกพอดี
ลาเต้อาร์ตมาแล้ว
สดร้อนของลูกสาว
ครับ
อยู่สุพรรณหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
แม่มานี่ก็ได้
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ศรีสะเกษครับ
โอ้ คนบ่ได้เปิดแอร์ก็เลยนั่งนี่
ไม่
มาเล่น
นักร้องน้องอุ๋งอิง
ดนตรีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ๋อ
search search ใน YouTube ดูครับ
เหรอมาจากนู่นเพื่อมานี่เหรอคะ
ครับ
เล่นคอนเสิร์ตที่เนี่ยที่
เอา
ภูทอง
พนักงานเสิร์ฟมามาอีกแล้ว
พนักงานเสิร์ฟ
อ่ะ
ลาเต้อาร์ตโอ้ นี่ครับลาเต้อาร์ตครับ
เป็นรถเป็นไงพอแล้วซึ่งแบบมันขม
บ่ขมตัวนี้มันมันเด้
มันเป็นมันมัน
ขม
บ่บ่ขม
ไม่ก็ชิมหนูชิมตรงนี้มันไง
อ๋อ
ถ้าเป็น
มันจะเป็นมันมัน
กาแฟของมันจริงๆคือมันจะเป็นมันมัน
มันมัน
กาแฟอย่างนี้ว่าชีสเอาเข้าไปนั่งของคุณ
มองนี้กับมองคุณอันใด
มันบ่เปิดแอร์
ฮะ
มันบ่ได้เปิดแอร์
บ่เปิดว่าเป็นหยังเย็นอยู่ไหม
เอ้า เออ แล้วอยู่นี่ก็เย็นอยู่
ได้บ่นี่ก็ได้
อันนี้อิหยังก่อนเพิ่นว่าอิหยังก่อนชีสอิหยัง
ทีทีชี
ชีสตันบีสั่งให้
ชาชีส
ชาชีสไว้ซั่น
ชีส อ๋อเมนูหลายอย่างของแม่หน่อยอันใด เอาไปแล้วบ่
อยากลองมึง
ครับ
อันนี้อร่อยชิมแล้ว
สุดยอดของบรรยากาศ
ใช่ไหม
ชิมแล้ว
ครับ เนี่ยไปออกหน้าต่างไปแล้วโอ้สุดยอดเลยครับ เขียว
อันนี้กระเทียม
ข้างนอกลมพัดเย็นสบายครับมื้อแลงพ้อกันวัดดอนคาครับ
ขนมปังกระเทียมศรีสะเกษ แม่นว่ากระเทียมนี่มันได้บุญแล้วเนาะ
สิแม่นล่ะ
<laughs> อืม ครับ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ